สวัสดีครับ ผมนาย Poomthorn Khayotha วันนี้จะมาสะท้อนปัญหาความขัดแย้งในชีวิตประจำวันหรือ ปัญหาความขัดแย้งในสังคมนะครับ ต้องกล่าวก่อนว่าปัญหาความขัดแย้งเกิดขึ้นได้อย่างไร แน่นอนครับว่าคำตอบคงจะเป็น ไปในแนวทางเดียวกันคือ กระบวนการทางสังคมเมื่อเกิดความขัดแย้งขึ้น นะครับ แต่ละฝ่าย มีจุดมุ่งหมายที่ไปด้วยกันไม่ได้นะครับ มีค่านิยมที่แตกต่างกัน หรือจะเป็นปัจเจกบุคคล กลุ่มบุคคล องค์กร หน่วยทางสังคม มีลักษณะการกระทำนะครับ และความคิดในทางตรงกันข้าม นะครับ นิยามของความขัดแย้งที่กล่าวมานี้นั้นนะครับ ล้วนเป็นเรื่อง ปกติที่เกิดขึ้นในสังคมนะครับ เอ่อ เราจะเห็นความขัดแย้งจากเรื่องใกล้ตัวอย่างเช่นนะครับ ความขัดแย้งระหว่างบุคคล ความขัดแย้งภายในครอบครัว ความขัดแย้งทางการเมือง ทางศาสนา หรือความแตกต่างทางค่านิยมเป็นต้นนะครับ
ครับนี่เป็นกรณีตัวอย่างของความขัดแย้งที่เคยเกิดขึ้นมาแล้ว เป็นความขัดแย้งทางศาสนา ระหว่างชาวฮินดู กับชาวมุสลิมในกรุงนิวเดลีประเทศอินเดีย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานะครับ ความขัดแย้งเกิดขึ้นในระหว่างนายนเรนทราโมดี ซึ่งดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้กำหนดและเน้นหนักไปที่นโยบายชาตินิยมศาสนาฮินดู ต่อมาจึงได้เกิดการประท้วงต่อต้านกฎหมายสัญชาติใหม่ ของชาวมุสลิมนะครับ เพราะเขารู้สึกว่าตนเองตกเป็นเหยื่อ และได้กล่าวหาว่ารัฐบาลของโมดีนั้น เน้นนโยบายชาตินิยมฮินดูและละเลยพวกเขา จากนั้นนะครับเกิดการปะทะของกลุ่มหัวรุนแรงชาวฮินดูและชาวมุสลิม นะครับ เริ่มจากการขว้างปาก้อนหินใส่กัน เผาอาคาร รถประจำทาง มอเตอร์ไซค์ ปั๊มน้ำมันและตลาดเป็นเวลานานเกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ชาวฮินดูจุดไฟเผามัสยิดในย่าน อโศกนากา ขณะที่มีผู้เห็นว่าผู้ชุมนุมคนหนึ่งขึ้นไปปักธงฮินดูที่หอเรียกสวดมนต์ และได้มีผู้ประท้วงตะโกนว่า ขอให้พระรามจงเจริญ พร้อมกับฉายไปที่ ชุมชนชาวมุสลิม แม้ว่าตอนนั้นชาวบ้านแถบนั้นจะย้ายออกไปแล้วก็ตาม ผลที่ตามมานั้นคือมีกลุ่มผู้ประท้วง เสียชีวิตราว ยี่สิบสาม คน นี่ก็บ่งบอกได้ว่าความขัดแย้งสามารถนำไปสู่ความ รุนแรงได้เช่นกัน
ปัญหาความขัดแย้งในสังคมนะครับที่ผมจะหยิบยกมาพูดในวันนี้คือ การออกมาเรียกร้องของม็อบต่อการบริหารประเทศ ของรัฐบาลในปัจจุบันนี้นะครับ ที่ผ่านมาการทำงานของรัฐบาล หรือแม้กระทั่งการเข้าสู่อำนาจทางการเมือง หรือสู่ตำแหน่งทางการเมืองจากคณะรักษาความสงบแห่งชาติ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สู่รัฐบาล ซึ่งมีกลไกและกระบวนการต่างๆที่ประชาชนส่วนใหญ่นะครับ ไม่ได้ยอมรับและต่อต้านวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลเป็นอย่างมากนะครับ เนื่องจากเป็นการเข้าตามระบอบประชาธิปไตยหรือระเบียบทางสังคมนั้นไม่ถูกต้องนะครับ ซึ่งซ้ำร้ายแล้วยังมีการบริหารจัดการเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า ที่ยังเป็นปัญหาในปัจจุบันตอนนี้อีกด้วยนะครับผม แต่การออกมาเรียกร้องของประชาชนนะครับ จะมีการปราบปรามของเจ้าที่ตำรวจ หรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าความรุนแรงโดยรัฐนะครับ โดยเหตุผลที่ว่าเพื่อควบคุมโรคและรักษาความสงบเรียบร้อยตามพระราชกำหนดในสถานการณ์ฉุกเฉินและพรบโรคติดต่อ แต่หากว่าความขัดแย้งที่เกิดขึ้นนั้นไม่ใช่ความขัดแย้งที่ทั้งสองฝ่ายเป็นคู่ขัดแย้งกันโดยตรงนะครับ แต่หากการเรียกร้องและการแสดงออกทางการเมืองนั้นเป็นวิธีการต่อสู้เพื่อกดดันรัฐบาล โดยไม่ใช้ความรุนแรงและแน่นอนว่าเป็นความขัดแย้งที่ปรากฏให้เห็นชัดอย่างยิ่งนะครับครับสำหรับแนวทางการจัดการกับปัญหาความขัดแย้ง หนึ่ง ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่กำลังใช้อำนาจในการปราบปรามต้องรับรู้ว่าอีกฝ่ายกำลังกระทำการใดอยู่ และถ้าฝ่ายของตนกำลังใช้ความรุนแรง ต้องมีสามัญสำนึกยุติการใช้ความรุนแรง และปรับเข้าหาอีกฝ่ายด้วยการใช้สันติวิธี สอง ต้องมีคนกลางคอยเจรจาไกล่เกลี่ยระหว่างฝ่าย เพื่อลดความตึงเครียด สาม การตอบโต้ความรุนแรงโดยไม่ใช้ความรุนแรง อย่างปฏิบัติการไร้ความรุนแรงหรือสันติวิธีครับ ก็มีแนวทางอยู่สามแนวทางในการจัดการกับปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้น สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ